ยั่วๆ นำกันอีกแล้วพี่น้อง หลังเลิกงาน มา มาพี่น้อง ตำขนมจีนหรือข้าวปุ้นใส่กะปูนาดองอีกแล้วพี่น้อง ติดใจพี่น้อง เนื้อแน่นๆ พี่น้อง สดขนาด ใส่มะกอก กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน มาพี่น้องกินนำกันแซ่บๆ นำกันอีกแล้วมื้อหนึ่ง ตำกะปูดอง กะปูนาดอง ใส่อันมะกอกเนี่ยพี่น้อง ใส่ขนมจีนหรือขนมเส้น ข้าวปุ้นบ้านเฮาเลย เลิกงานมาพี่น้อง ขอจัดคำใหญ่ๆ หน่อยจักบาท กินนำกันเด้อ แซ่บๆ แซ่บเลยพี่น้อง มันเยิ้มๆ เนื้อแน่นๆ มื้อได้อัน เลียมือจักบาท ได้ผักคอสมาพี่น้อง กับหอมใหญ่ สิลมปากค่ะบ่นี่เนาะ เกี่ยวม่วนพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้อง กลายเป็นว่าหมักไปเลยหอมใหญ่ เหือซะเหือซ่ายพี่น้อง อ้าว มันยังอัน สุดยอดพี่น้อง <laughs> กระเด็นออกนอกจอแล้วพี่น้อง ห่อข้าวปุ้นจักบาทดู เข้ากันค่ะพี่น้อง ผักเปิ้นผักส้มมาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แม่ขิงคำเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดคลิป แม่ขิงคำมาสิออกแบบ ทำนองกินแหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาอัน เฮ็ดงานแล้วก็มีเวลานะพี่น้อง ก็สิมาเฮ็ดคลิป สลับกับเปลี่ยนกันไปพี่น้อง สลับสับเปลี่ยนกัน ก็บ่เข้มปานใดพี่น้อง ปูดองเพราะว่า เฮาดองคืนเดียว ดองคืนเดียวแล้วแล้วก็ ดองน้ำปลาพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง สูตรเฮา เฮาได้ปูมาแล้วเฮาก็มาหนอกแข็งออก แช่กันน้ำแข็งนะพี่น้อง นอกเย็นแล้วก็ เนื้อมันสิแน่นเนาะบัดเฮาไปดองเด้ เฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง บัดนี้แล้ว ซื้อน้ำปลาที่ปลดมาขวดหนึ่ง ชูรสหมักนัวหน่อยก็ใส่หน่อยหมักนัวหลายใส่หลายพี่น้อง ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง แบบว่าพอให้มันตัดเค็มนะ กระทุบกระเทียมลงไป คืนเดียวพี่น้อง แล้วก็ล้างปูหน้าสะอาดสะอาดแล้วก็แช่ลงไว้มื้อเดียวคืนเดียวแมงคำก็เสิร์ฟขึ้นมาใส่ซองฟิตไว้พี่น้องวันนี้ โอ้พี่น้อง เนื้อแน่นค่ะขอโทษขออภัยพี่น้องมือสั่น
หิวข้าวอ่ะปวดท้องด้วย
แล้วเนื้อก็แน่นพี่น้อง เขายังกินเนื้อปูได้เสย หรือไผมีสูตรกะ แล้วแต่ไผมันเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ออกสูตรที่เฮาเฮ็ดนะคือแซ่บอีหลีพี่น้อง นอกไว้คืนเดียว แช่น้ำปลาไว้คืนเดียวพี่น้อง แก้เผ็ดก่อนพี่น้องจักบาด ให้กินปลาแดก แมงวีแมงวันก็เริ่มมาแล้ว นัวค่ะพี่น้อง แม่งคำเห็นเท่าแม่แล้วเห็ด วางเฮาเมื่อวางหาพี่น้องเฮาเมื่อบ้านแล้วดองมาให้ แซ่บพี่น้องเฮานี่จ้ำกินกับข้าว เจาะๆ เราโอ้แบบนี้มันก็สิรวยอยู่ดอกเราอะ บ้าประสนเฮา เฮามักกินน่ะนะพี่น้อง เอาปูดองมาแกะแล้วก็จ้ำกับข้าวกัดกระเทียมบักพริก เอาหน่อยเดียว สะดวกสบายพี่น้อง อยากหยังก็มีเบิดในตลาดเพิ่นน่ะ ค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน จั่งใด๋ก็กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมช่องแม่ขิงคำแหน่พี่น้อง กราบสบายดี